อีนัวเนีย
หนึ่ง สอง สาม
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยพี่
เราต้องแบบ
เอ๊
โดนครับ
ดีเล่นเนี่ย
ไม่ได้ดิ โนเนียโอนออกเปล่าตาละห้าสิบเอาเปล่าเล่นเปล่าโอนออกเอาเปล่า กำแบเอาเปล่าเล่นเปล่า
ไม่มีตังค์อะครับ
อ่ะกินข้าวเฉย
ผมเลี้ยงพี่ผมเลี้ยงผมเลี้ยง
ห้าสิบเองขำๆเออมาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยมาเลยมา
กินเหล้าวงเหรอ ชนะกินเหล้าวงเหรอ
เอาเลยเข้ามาเลยเข้ามา
อ๋อ
ชนะกินรอบวงชนะกินรอบวงเลยคนสุดท้ายกินรอบวง เล่นมา เอาดิเอาดิเอาดิ เอาแล้วตกปงตกปลาไม่ตกแล้วครับกำแบฮะอันนี้อันนี้เดี๋ยวเนี่ยอันนี้พี่บอกก่อนอันนี้คือแบนะครับ อันนี้คือแบนะ อันนี้คือกำนะครับนั่งคือกำโอเคนะ
น้อยออกน้อยออก
อ่ากำแบกำแบกำแบเอานะ หนึ่ง สอง สาม
ออกช้าออกช้าออกช้า
ตายได้ห้าสิบเตรียมไว้น้อง หนึ่ง สองสาม
นับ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 ไอ้ไอ้
เราออกเราออกเราออกไปเยอะกว่าเราออกเราออก
อย่างนี้คนก็ทำอย่างนี้อย่างเดียวเลยไม่ใช่ครับ
หนึ่ง
ครับได้ครับเดี๋ยวผมไปฮะ
สองสาม
เอา
กำออกมา
ยิงชุบได้แล้ว
เอาละฮะหนึ่ง
อันนี้ยังไงก็ให้ยิง
ชุบเหรอไม่ยิงชุบเหรอ
ไม่ยิงไม่ยิงอันนี้อันนี้อันนี้ได้เลยหนึ่ง
เอาเลยเอาเลย
สองสาม
ไอ้หลำเนียนปะเนี่ยหลำเนียนปะเนี่ย
อ่ะออกมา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 
ยิงชุบได้แล้วสี่คนอ่ะ
คนไม่ค่อยนั่งกันหรอก
หนึ่ง
เดี๋ยวพี่
ยิงชุบยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไง
ไม่ต้องยิงฉุบนี่แหละเอา
นี่นะ
เอาสองคน
เนี่ยสี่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 คนอันนี้นะ อันนี้กระดาษ ค้อน ยืนยืนตรงคือกรรไกร
อ่ะเมื่อกี้เล่นไปแล้วพี่เล่นไปแล้วพี่เล่นไปแล้วอ่ะพร้อมนะเอากันเอาไปฉุบนะ
ยิงฉุบนะยิงฉุบ
นะ
สี่คน
หนึ่ง สองสาม
อ้าว
รอดอยู่รอดอยู่
เสมอเสมอเจ้าอันนี้เจ้าเจ้า หนึ่ง สอง สาม
อ้าวอ้าวบอกออก เอาละ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เอ๊ะ
หนึ่ง
ตึงว่ะตึงว่ะ
สอง สาม
อ้าว
ไปมาโดนโอด
เอาเลย
เอา
พี่นัวดี
หนึ่งสองสาม
เรียบร้อย
เอาได้เป่าอะไรเป่าอะไร
สี่สามสี่แปดครับ
เฮ้ยถือไปตามทดลองแล้วกันตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามลงเลยเฮ้ย
โอนแล้วโอนแล้ว
โอเคโอเคเอ้ยเอามาโอนมาให้ดอนเดียวคืออะไรอะใครวะดูก่อนดิกูดูชื่อก่อน
เอ้ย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 ฟังฟัง
เป่าอะไรนะ
ไอ้ลำไอ้เหี้ยลำไอ้ลำโอนมาหนึ่งดอน
ฟัง
แวน
ด้าที่ด้าบอกให้โอนเพราะว่ามันเสี่ยงโดนถ่ายรูปว่ามีการกิฟของกัน
ใช่ใช่ ใช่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 ถูกต้องถูกต้อง
กระเป๋าอะไรนะ
กระเป๋าอะไรคะพี่
สามสี่แปดครับ
เงินสดไปแล้วนะไม่ทัน
ไอ้เหี้ยก็มันเหมือนกันว่ะเฮ้ยก็มันอยู่นะ
โอเคโอเค
โอ้พี่ดูดี
โอเคโอเคโอเค
บอสอยู่ไหนพี่
โอเค
ด้วยเลยว่ะเนี่ย
ไม่รู้
เมื่อ
ขอยืมสักห้าร้อยดิ
กี้เจอ ล่าสุดอยู่โรงพยาบาลฮะ
พี่เนี่ยเป่าอะไรนะ
สามสี่แปดครับสามสี่แปดครับโทษทีนะโทษทีโทษที
ร้อยเลยจะนาทีห้าร้อย
แก้มือต้องแก้มือ
โทษทีไปก่อนไปก่อนเจอกัน
โอ้โห
โทษทีโทษทีโทษทีโอเคโอเคโอเคลำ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 
มามาใหม่ดีขออีกรอบดีขออีกรอบขออีกรอบ
ได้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 
มาเลยมาเลยมาเลย
แต่ไอ้กำแบนคนไม่ค่อยนั่งกันนะพี่
เอางี้ไหมเพื่อกติกาความมัน
เอาไง
ใครที่แพ้เป็นเซตแรกสมมุตินะเซตแรกแพ้กันประมาณสี่คนแล้วก็มาเป่ายิงฉุบกันว่าใครเอ่อ
ชุบชีวิตชุบชีวิตชุบชีวิต
กระจายความเสี่ยงเหรอกระจายความเสี่ยง
กระจายความเสี่ยง
เยอะนะ
ยังไงอ่ะปล่อยฉุบกันว่าอะไร
คือคือด้ากำลังคิดอยู่ว่าแบบหาบทลงโทษด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยถ้าออกก่อนนี่
ก็คือแพ้แพ้ในแพ้อ่ะเข้าใจว่าแพ้อยู่แล้วถ้ากลับไปอีกก็คือแพ้อีกอ่ะอารมณ์นั้น
เอาเอางี้ไม่ไม่ไม่โอนน้อยออกละกันคือเอ้ยไม่ไม่ปล่อยยิงฉุบละกันก็คือใครที่แพ้เซตแรกสมมติเซตแรกแพ้ห้าคนใช่ไหม
อืม
พอพอเล่นจนแบบหาคนชนะได้แล้วปุ๊บคนที่แพ้ก็มาโอนน้อยออกใครแพ้ก็คือเป็นตัวโดนคนที่สั่งได้ก็คือคนชนะ
ไม่ต้องจ่ายห้าสิบแล้วเหรอ
คือจ่ายห้าสิบด้วยแล้วก็สามารถสั่งคนที่แพ้ได้ด้วยเพื่อความมัน
แพ้ไม่แพ้
แต่สั่งแบบว่าโอนเงินมา
แพ้ในแพ้
อย่างเงี้ยไม่ได้นะแบบว่าสั่งสั่ง
โอ้ยมันทำไมมันซ้ำเติมคนแพ้จังเลยวะ
ก็คือนี่ไงก็บอกแพ้ในแพ้อืม
เอามาดิมา
ไม่ไม่ไม่มีไปสายล่างแล้วขึ้นมาตบบนเหรอฮะ
กันเป็นหัวใจเลย
เออลงไปสายล่างคนแพ้แค่ลงไปสายล่างก็ขึ้นมาตบ
แต่เราไม่ค่อยนั่งนะเปลี่ยนจากยืนตรงแบบนี้ไหมยกมือไหมนั่งกดยาก
ใช่ใช่นั่งไม่ค่อยนั่งกัน
ฮัลโหลครับ
อืม
ไม่แต่นั่งมันชัดเจนก่อน
ใช่แต่มันกดยากไง
อีโมใช่อีโมอีโมรับโทรศัพท์อีโมรับโทรศัพท์อีโม
อีโม
เออรับโทรศัพท์อีโมๆยังรับโทรศัพท์อีโมโอเคไม่ต้องสนใจเราเล่นเลยโอเคปล่อยปล่อยอากาศปล่อยโบ
ทุกคนนะนี่แค่เสนอเฉย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ไงน้องๆจอพักผ่อนทานข้าวดื่มน้ำเยอะนะจ๊ะขอบคุณครับขอบคุณสามร้อยดวงครับ
โทรศัพท์เลยพี่ยืนเฉย
โอเคโอเคโอเคงั้นโอเคงั้นเราเล่นเลย
เอาไงสรุปเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมใช่ไหม
เอายังไงยังไงยังไง
กติกายังไงแล้วแต่แล้วแต่อันนี้ได้แค่เสนอ
อันนี้อันนี้อันนี้
จะเอานั่งกับไอ้นี่หรือจะเอายังไงนั่งกับยืน
เอาแค่เอาแค่นี้ก็ได้นี่
เอาแบบนี้กับธรรมดาดีกว่าพี่
ยกมือกับไม่ยกไปจบ
โอเคอ่ะ
หนึ่งคือธรรมดา
ของจริงพี่นี่ของจริง
น้อยก็ออกไป
หนึ่ง สอง
รับแปดร้อยครับ
สาม
ขนมปัง
เรียบร้อย
โอ้ยอันนี้อันนี้ปังปังไม่ต้องโอนน้อยออกเลยนะปังโดนเลยนะ
ไม่ต้องโอนน้อยออกเลยเพราะว่าปังโดนคนเดียว
ถนน
ถนนไม่ได้
ถนน
ถนนด้วยถนนด้วย
ถนนมือถนนมือ
ไอ้หนอนโอ้โห
ไม่นับไหมไม่นับไหม
ปังเข้ามาปังเข้ามาปังเข้ามา
ให้คุณกระหล่ำมาเล่นนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ๋อ
อะไร
ขอดับปะ
เอาใหม่
อะไร
ไม่ได้ยินเหรอ
โหดด้วย
มันกระหล่ำมาเล่นเหรอ
เล่นครับเล่นเล่นเล่น
เอาดิแล้ว
พร้อมนะครับพร้อมนะครับทุกคนได้ยินนะ
หนอนได้ยินยัง หนอน หนอน แม่งเอ้ยตบสปอ เอาเลยหนอนได้ยินยัง
ได้ยินยังฮัลโหลหนอน
ฮัลโหล
โอเค
ใครวะ
หนอนเงียบอ่ะ
อันยองครับอาใคร
หนูไง
หนอนได้ยินป่ะหนอน
อาไม่ได้เป็นเบอร์หนูเหรอ
เออ
เออ
เอาเส้นเหรออ๋อ
หนนฮะ
sorry sorry
ไม่เป็นเบอร์
มาแล้ว
โอเคโอเค
มาแล้ว
เอาครับพร้อมนะครับ
คืออะไรอ่ะเหมือนเดิมเหรอ
ยืนธรรมดายกมือ
ยืนธรรมดายกมือ
น้อยออก
โอเค
โอเคครับหนึ่ง
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
จะได้เล่นไหมเนี่ย
ใครอ่ะใครใครอ่ะ
ขอบจ้าขอบ
หนึ่ง สอง สาม
ไอ้หลำยกช้าไอ้หลำยกช้า ไอ้หลำยกช้าเฮียยกช้า
ช้าลำช้าไม่ช้าไม่ช้าไม่ช้า